สวัสดีตอนเช้าครับผม พบกับช่องอ้ายด้าครับ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เนาะ วันศุกร์ เช้าวันเสาร์นะครับ วันที่ 23 บ่ มื้อนี้ มาเบิ่งว่าวครับ ซอดแจ้งเด้อพี่น้อง นี่ แล่นไว้อยู่ประมาณ 2 ทุ่ม เมื่อคืนนี่ แล่นไว้ 2 ทุ่ม ซอดแจ้งหลายดวงครับ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อ กลับกล้องมาแล้ว อันนี้ของผมนะครับ อันนี้เป็นว่าว2เมตร 30 นะครับ โอ้ ดึงแฮงพี่น้อง ขึ้นตรงดี ขึ้นตรงดีเด้อ ซูมให้เบิ่งครับ นี่ 2 เมตร 30 ทรงบุรีรัมย์ ขึ้นตรงดีพี่น้อง นิ่งกริบเลย บ่ส่ายบ่หยังนะครับ นี่ หางผ้าเหลือง ติดกระดาษนะครับ ทรงสิส่ายแต่ก็บ่ส่าย ว่าวครับ ไปครับพ่อ พุ้นเด้ พุ้นอยู่ไกล อยู่เทิงหัวเจ้าหั่นล่ะ ปล่อยเชือกบักยาวแหม ย้านบ่ซอดแจ้ง ลมมันนั่น ลมมันบ่คือเก่านะ ลมขาดๆ เขินๆ อยู่ใกล้สิหมดฤดูกาลแล้ว ปล่อยเชือกยาวๆ เด้อพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นว่าว อยู่บ่ไกลเด้อ พู้นน่ะ ซูมให้เบิ่ง สนูขาด พุ่น ว่าว นี่หม่องผูก ดึงแฮงครับ เอา ซอดแจ้งหลายดวงเด้อ นี่ครับ ดวงหนึ่ง ดวงหนึ่งของบ่าวตะ ของบ่าวตะ 3 เมตร สูตรของเราล่ะ เปิดซอง ของบ่าวตะนะครับ บ่าวตะเปิดซองนะครับ 3 เมตรครับผม สนูดังลั่นหมดคืนเลย ซอดแจ้ง ดังม่วนของเพิ่นเนี่ย สนูนี่ของเพิ่นนี่ ดังม่วนนะครับ ดังม่วน ทางพุ่นกะว่าวเครื่องบินนะครับ พุ่นว่าวเครื่องบินสองดวง ซอดแจ้งคือกัน ทางบ้านหนองตู นี่ทางใดอีกล่ะ อยู่ในบ้านก็หลายดวงนะครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ นี่พ่อใหญ่นั่นกำลังเอาเฟียงให้งัว นี่ของผมว่าวกำลังสิถอยลงแล้ว เริ่มสวยแล้ว ตะเว็นสิออกแล้ว พุ้น ตะเว็นขึ้นสูงเติบแล้ว ว่าวเริ่มถอยลงแล้ว นี่ครับ โอ้ ดึงแฮงพี่น้องเอ้ย สิเอาลงได้บ่ ว่าวขึ้นตรงดีดี ขึ้นตรงดิ่งเลย นี่ สองห้อง 2 เมตร 30 เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้เด้อครับ สิเอาลงมาให้เบิ่ง ดวงใหญ่เด้อครับ 2 เมตร 30 ทรงบุรีรัมย์ กล้องก็บ่โฟกัส สนูขาดเด้อครับ บ่ได้ยินเสียงสนูดอก ขาดแล้ว ขาดหรือเป็นจั่งใดบุ กล้องบ่ค่อยโฟกัสปานใด เอาพี่น้อง โอ้ อยู่บักไกลเลยครับ พุ้นน่ะ เอา นี่ล่ะ เชือกสายพานเบอร์ 1.5 ถือว่าเค็งๆอยู่ เค็งเติบอยู่ เจ็บมือจักหน่อยครับ เสร็จหน่อยครับ จักประมาณ 1.7 มิลพอดีเลย แล่นว่าว2เมตร30 เอา มักคักเลย ดวงนี้ กะสิแล่นมื้อนี้ มื้อรุ่นกะสิเอาดวงใหม่ขึ้นเนาะ นี่ครับ ฮู้จักแล้วล่ะว่าขึ้นดีละดวงนี้ เอาซูมมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ซูมเอาซูมออกอยู่นี่ละเฮา ว่าวก็ได้ ติดย้อยตาข้างล่างนะครับ ทางเทิงบ่ได้ติดครับ ติดเป็นหนวดหน่อยๆนะครับ ติดตาทางล่างนะครับ เอา ไป โอ้ย เสือกยาวบักคักเลย ประมาณ 700 เมตร ประมาณนี้ล่ะ 600 เมตร สุดเส้นนะครับ สุดเส้นตั้งหนึ่งอะ ตั้งนี่กิโลหนึ่ง จักเมตรกันครับ 1.5 กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งกะ เสือก 1 กิโลกะ บ่แน่ใจว่าจักเมตรนะครับ ผมปล่อยเกือบหมดเลย ประมาณ 700-800 เมตรพุ้นละ พุ้น เอาพี่น้อง เดี๋ยวเสียววาวลงให้ได้เบิ่งกันเนาะ ขออนุญาตตั้งกล้อง กลับหน้ากล้องครับ เห็นแต่ว่าวสร้างตะอยู่นี่ล่ะ ว่าวสร้างตะก็ได้ ตั้งกล้องก่อนเด้อ สาวเสือกให้เบิ่งกันชัดๆ พุ้นละ อยู่แถวๆปลายตาลหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงมือก่อน ไปหาถุงมือมาใส่ก่อนโอ้ดึงแห้งปวด เจ็บมือเลยพอไหว ใส่ถุงมือเรียบร้อย เอาสนูดังแล้ว สนูดังแล้วพี่น้องเปิ้นลบครับ นี่เขาก็ดังว่านี่ มันขึ้นก็ดังมันขึ้นอยู่สิมาเศร้าดังอยู่ประมาณ ตี 3นี่แหละบ่ได้ยินเสียงอันนี้ดังแล้ว ได้ยินเสียงดังแล้ว เห็นว่าพี่น้องนี่เสือกเด้อ เดี๋ยวผมสิมัดกับต้นนี้ก่อน สิมัดไว้ก่อนเดี๋ยวสิเอาวาวใต้วาวใกล้ๆพี่น้องได้เบิ่งกัน ผูกเรียบร้อยครับ นี่ คุณละเสือกกับยุบีละ นี่ครับ เอาพันไว้นี่ก่อน เบิ้งวาวใกล้ๆครับ สนูดังแล้วเด้อพี่น้องเด้อฟังเสียงเสียบหูฟังเบิ้งครับ นี่ครับวาว2 เมตร 30ติดกระดาษนะครับ ติดเฉพาะย่อยลัง หางผ้าเหลือง2 เมตร 30นี่2 เมตร 30ใส่สนูอยู่ ประมาณเมตร 60นี่แหละ เมตร 50เมตร 60นี่แหละ สนูดังแล้วเสียบหูฟังเบิ้งนะครับ เอาบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยว เสียววาวลง ให้เบิ่งไกลๆแล้วครับเด้อบัดนี้ มาเบิ่งกันไกลๆครับ โอ้สนู ลั่นนะครับสนูก็ได้ โอ้ไก่ๆยังดึงแห้งเลย ขนาดอยู่ไกลๆโอ้ตายขึ้นสั้นบักคักเลยพี่น้อง ครับ 2 เมตร 30 ครับพี่น้อง ครับ ดวงใหญ่เด้อครับ ดวงใหญ่ครับ ดวงใหญ่ เบิ่งกันไกลๆ ครับ ครับ ว้าว <coughs> ทรงบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่าปีกมันแคบนะครับ นี่ครับ 2 เมตร 30 นะครับ ทรงบุรีรัมย์ครับ นี่หางผ้าเหลือง โอ้ หางยาวพุ่น มาเบิ่งสภาพสนูตอนเช้านะครับ โอ้ ขาดฝั่งหนึ่ง ขาดฝั่งนี้นะครับ ครับพี่น้อง นี่ละ 2 เมตร 30 อย่างสวยครับ ขึ้นตรงดิ่ง พ้อกันคลิปหน้าแล้วครับพี่น้อง มีหยังเด็ดๆ ดีๆ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครับ เจอกันใหม่ใน EP คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้กิริยาท่าทางวาจาบ่สุภาพกราบขออภัยนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มีหยังเด็ดๆ ดีๆ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีเงินหลายๆ นะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับผม ตะเว็นออกแล้ว ปู้นขึ้นสูงแล้ว โอ้ ว่าวสร้างตะนี่ ขึ้นดีเด้อพี่น้องปู้น เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ